กว่า ยี่สิบ ปี ที่หลายครัวเรือนในหมู่บ้านท่าช้าง ตำบลทับกฤช อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ประกอบอาชีพจับงูโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เหตุผลหลักๆของพวกเขาคือ หารายได้มาเลี้ยงครอบครัว เพราะเนื่องจากพวกเขามองว่าเป็นอาชีพที่สุจริต มีความเป็นอิสระ และอีกอย่างหนึ่งมีผลตอบแทนที่สูงด้วย จึงทำให้หลายต่อหลายคนเลือกประกอบอาชีพจับงูนี้
เราหางูมานานยังเนี่ย
นานครับหลายปี
กี่ หลายปีอะ
หลายปีจัดเลยก็ตั้งแต่ ระดับเป็นสิบปีอะ
สิบปีอะ
ก็ทำมานานแล้ว ก็ตั้งแต่อายุแปดขวบเก้าขวบ นี่ก็สี่สิบหกแล้ว
คุณพิเชษฐ์หนึ่งในชาวบ้านท่าช้างที่ประกอบอาชีพจับงูมากว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งมีความคลุกคลีกับอาชีพนี้มาตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นเด็ก เขาได้ติดตามพ่อออกไปหางู จึงมีประสบการณ์มากกว่าผู้อื่น ทุกๆวันที่เขาว่างจากการทำงานอื่นๆ เขาจะตื่นตั้งแต่เช้าและแต่งตัวอย่างรัดกุม
โอ้เมื่อก่อนนี้ก็ทำนาพ่อแม่ทำนาปี แล้วก็พอหมดนาปีแล้วก็หางู ขุดงู ขุดงูมั่งรับจ้างทั่วไปมั่ง
ทำไมเราถึงเลือกที่จะขุดงู
รายได้ดีกว่าไปรับจ้างเหรอก็ตวงก็ยังไม่ได้ก็ใกล้พันสี่ร้อยห้าร้อยเราไปรับจ้างเรานี่ก็ วันเต็มที่สามร้อยทำงานทั้งวันนี่ผมหาครึ่งวัน
ด้วยผลตอบแทนที่ดี ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย อีกทั้งยังไม่ต้องใช้แรงเยอะ คุณพิเชษฐ์จึงเลือกการจับงูเป็นอาชีพ และมันได้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะต้องตกอยู่ในภาวะที่เสี่ยงก็ตาม
บัว โอ้ขุด นี่ขุดไว้ขุดรูครับ นี่บ่วงคล้องครับ นี่ตะขอเกาะออกจากรูครับ นี่ถุงใส่ครับ อุปกรณ์ ใส่งูครับ ครับ
คุณพิเชษฐ์ไม่ได้เรียนรู้หลักการจับงูมาจากตำราไหนๆเลย เขาอาศัยจากประสบการณ์ที่สั่งสมมาตั้งแต่เด็ก ตลอดระยะเวลาที่ออกไปจับงูกับพ่อ งูเห่าจะแอบอยู่ในหลุมที่หนูได้ขุดทิ้งไว้ และเมื่อเจอหลุม เขาก็จะใช้มือล้วงเข้าไปในหลุม เพื่อที่จะสำรวจรอยเลื้อยของงูครับ
เรารู้ได้ไงตรงไหนมีเป็นงูอยู่หรือไม่อยู่นะ
ดูรูครับดูรูมีรอยมีคราบมัน เนี่ยเป็นมันเลยมันจะอย่างก็เราถุงยางถูดินเหนียวอย่างเงี้ยจะเป็นมันแวบเลย
อืม แล้วส่องกระแดดจะเจอ
ครับจะเห็นเลยครับ
เห็นแบบไหน
เนี่ยจะเห็นเป็นมันเงาแวบเลย
รอยประกายขาวๆนะนะ
ครับ นั่นแหละครับ
นี่คือร่องรอยงู
ครับผม มันเลื้อยหากิน
อืม ชัดเจนเลยเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
เมื่อแน่ใจแล้วว่ารูนี้มีงูเห่าอาศัยอยู่ เขาก็เริ่มทำการขุดหลุมทันที ขุดไปไม่นานสิ่งที่คุณพิเชษต้องการก็ปรากฏตัวให้เห็นครับ ก็พบกับเจ้างูเห่าตัวนี้ ซึ่งมันกำลังอารมณ์ไม่ดีนัก แต่คุณพิเชษไม่สนใจ และการจับงูเห่าตัวนี้ก็เริ่มต้นขึ้น ดูน่าหวาดเสียวทีเดียวครับ
เออ
มันมีวิธีหาอยู่สามสามอย่างนะ ลงไข่ หากลางคืนไฟส่องกลางคืนประมาณสัก ทุ่มหนึ่งเนี้ยออกหาแล้วก็หาขุดอย่างเงี้ย ยิ่งเจอคาบยิ่งหาง่าย หาพักเดียวเดี๋ยวก็เจอตัว มันไม่ไกลคาบเพราะไอ้เห่านะ ถามว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงเยอะเลยครับถ้าพลาดก็ถึงชีวิตและกลางทุ่งนาอย่างนี้ด้วย ใครใครก็ช่วยเราไม่ทัน เราหาเราจะไปประมาท ก็ช่วงเวลาเราไม่มีงานเราก็หา รายได้เสริม มันดีกว่าทำงานเยอะ พวกอย่างเราไปทำงานนี่บางทีบางทีมันไม่แน่หางูนี่ฟุกเลย
หลังจากได้ตัวมันมาแล้ว เขาก็รีบนำมันมาขังไว้ที่ถังในบ้าน เพื่อรอให้พ่อค้าคนกลางมารับซื้อไป ถึงจะเป็นอาชีพที่ต้องเสี่ยง แต่อย่างไรก็ตาม มันได้กลายเป็นอาชีพหลักของคนในหมู่บ้านท่าช้าง และยิ่งในช่วงนี้งูขาดตลาด จึงทำให้คนในหมู่บ้านต่างแย่งกันหาเลยทีเดียว
อย่างที่นี่เขาทำกัน หลายคนไหม
อย่างที่นี่มันก็หลายคนน่ะที่พวกหางูนะ หาเป็นมั่งไม่เป็นมั่งหากันมั่วไป ขุดเจอหนูเอาหนูเจองูเอางูอ่ะ ขุดดะไปงั้น
แล้วอย่าง อย่างที่คนอื่นจับอะครับแล้วเขาโดนกัดโดนอะไรที่ คิดว่าเพราะอะไรที่เขาโดนกัด
นั่นเขาประมาทมากกว่า ไอ้พวกนี้ถ้าไม่ประมาทเราจะไม่พลาด บางคนอวดเก่งจับคอมั่งมาใช้บ่วงอะ สักวันมันต้องพลาดแล้วเราขุดดินมันเหนื่อยไงขุดรูมันเหนื่อยเราต้องมีการล้า กล้ามเนื้อเราต้องล้า ไปจับคอแล้วจับพลาดมีได้
อุ้ยโอ้ย
แน่นอนครับไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ เพราะกว่าจะได้มันมาเราต้องเจอกับอุปสรรคก่อนเสมอ และยิ่งหากเราเผลอ หรือไม่ได้ระมัดระวังตัวเอง สิ่งที่ตามมานั้นอันตรายถึงชีวิตนะครับ เช่นเดียวกับอาชีพจับงูนี้ มันก็พร้อมที่จะเกิดอันตรายได้ตลอดเวลา
และนี่คืออีกลายหนึ่งที่โดนงูเห่า
และเพื่อเป็นการอนุรักษ์อาชีพจับงูและตัวงูเอาไว้ ชาวบ้านที่นี่จึงอาศัยช่วงเวลาหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเท่านั้น
แต่มันก็จะเริ่มเต็มลำ
สำหรับการจับงู
แต่มันแข็งไงนี้มันแข็ง
ไม่ได้จับกันตลอดทั้งปีทั้งชาติครับ
ก็ต้องขอเตือนกันอีกครั้งนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีความชำนาญในการจับงูก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยนะครับ เพราะถ้าหากเกิดอะไรขึ้นแล้วมันไม่คุ้มกันครับ